สวัสดีค่ะ มาพบกับโอนะคะมิตซู อาร์ เอ็ม เอ รามคำแหงค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาพี่ๆมาชมรถคันนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้เป็น Pajero Sport Elite Edition นะคะ ลูกค้าตามมาใกล้ๆเลยค่ะ รถรุ่นนี้นะคะ โอแต่งจัดเต็มให้ลูกค้าเลยค่ะ มาดูเลยว่าโอแต่งอะไรบ้าง ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้สเกิร์ตของคาไลทรงสวยแบบนี้เลยค่ะ ล้อของน้องนะคะ เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว ตัวนี้เป็นใบพัด หก ก้าน ตัวนี้หล่อๆเท่ๆสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ โอก็ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้ลูกค้ารอบคันเลยค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ โอติดตั้งแหลกหลังคาของ Carry Boy ตัวนี้บรรทุกหนักได้สบายมากเลยค่ะ มาดูด้านหลังค่ะ โอติดสเกิร์ตท้าย ตัวนี้เป็นแบบปลายท่อคู่ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย วันนี้ค่ะ เราเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ ปี และฟรีชุดแต่งรอบคันให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นโปรดาวน้อยผ่อนสบายๆ หกสิบ งวดแบบบอลลูนเราก็มีนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่น ติดต่อได้โดยตรงที่เซลโอ มิตซู อาร์ เอ็ม เอ รามคำแหง ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง แปด แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย